อ่ะนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาทำการนะครับแกะกล่อง MPPT ตัวนี้กันนะครับของ Maxsky แปดสิบ แอมป์นะครับพอดีลูกค้าสั่งมานะครับเดี๋ยวมาดูด้านในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวนะแกะกล่องกันเลยนะครับด้านในนะครับก็จะมีคู่มือนะครับพร้อมสายเซ็นเซอร์อุณหภูมิวัดแบตเตอรี่นะครับอ่าพร้อมอ่าจุดแจ็คต่อตรงนี้นะครับโอเคนี่มีคู่มือนะนะครับนอกนั้นนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องเลยนะครับนี่ขนาด แปดสิบ แอมป์นะครับตัวนี้นะเรามีทั้งรุ่น หกสิบ แอมป์และก็รุ่น แปดสิบ แอมป์นี่นี่สวยงามนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น แปดสิบ นะครับหน้าตาก็จะคล้ายกันนะครับรุ่น หกสิบ กับรุ่น แปดสิบ นี่อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนี่นะครับสเปคข้างเครื่องนี่นะครับอ่าก็จะระบุรุ่นมานะครับอ่า เอ็ม เอส เอ็ม พี นะครับขีด แปดสิบสี่ นะครับอ่า rate current แปดสิบ แอมป์นะครับรองรับระบบการชาร์จ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับแบบ auto ด้วยนะครับอ่า Max Input Voltage หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับก็คืออ่า วี โอ ซี เนี่ยห้ามเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเกินเกินมานิดนึงเนี่ยไม่เครื่องมันไม่พังนะแต่ว่าเครื่องมันจะ protect มันจะไม่ทำงานนะครับเห็นนะอันนี้ก็ rate power ตามค่าการชาร์จนะครับถ้าเราทำการชาร์จระบบ สิบสอง โวลต์นะครับที่ แปดสิบ แอมป์นะครับกำลังที่ทำได้สูงสุดก็จะได้ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับถ้าเราชาร์จ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็จะได้ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับถ้าเราชาร์จ สี่สิบแปด โวลต์ก็จะได้ สี่พันห้าร้อย วัตต์นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือกำลังวัตต์ตามระบบการชาร์จนะครับโอเคนี่ Max Output Current แปดสิบ แอมป์นะครับโอเคนะครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะโอเคทีนี้ในส่วนของจุดเชื่อมต่อนี่นะครับก็จะมีในส่วนของโซล่าพาเนลหรือว่าจุดต่อแผงนะครับตรงนี้ terminal ขนาดใหญ่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดต่อแบตเตอรี่นะครับตรงนี้เป็น load output นะครับตรงนี้ไว้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับตรงนี้ก็เชื่อมต่อตัว temperature sensor หรือว่าตัวเซนเซอร์อุณหภูมินะครับเห็นนะโอเคพร้อมจัดส่งนะครับนี่โอเคนี่เรายังมีอีกหลายตัวนะครับทั้ง หกสิบ แอมป์แล้วก็ แปดสิบ แอมป์นะครับแล้วก็อินเวอร์เตอร์อีกหลายรุ่นใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับในส่วนของราคานะครับตัว MPPT แปดสิบ แอมป์เนี่ยนะครับราคาจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนเจ้า หกสิบ แอมป์นะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทยังไม่รวมส่งนะครับค่าส่งประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับโอเคหากใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สามสี่ ตัวเดี๋ยวเพิ่มสต็อกไปเรื่อยๆนะครับ